สวัสดีครับวันนี้เรามาที่จังหวัดกาญจนบุรีอำเภอเหล่าขวัญนะที่เห็นโดยรอบทั้งหมดนี้เป็นฝรั่งนะพันกิมจูนะครับแต่วันนี้ผมมาอยู่กับเจ้าของสวนเลยนะและก็ทําฝรั่งมาก็หลายปีเดี๋ยวเรามาฟังประสบการณ์นะว่าใช้สมแดงแล้วเนี่ยประทับใจอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะทำความรู้จักกับเจ้าของสวนเนาะสวัสดีครับพี่แดงสวัสดีค่ะคพี่แดงแนะนําตัวเองนิดนึงชื่ออะไรค่ะชื่อเจียมจิตใจเวทรัาทาสวนฝรั่งมาก็ประมาณ ไล่ๆดูก็จะเกือบสิบกว่าปีแล้วค่ะเพราะคุณพ่อเป็นคนแนะนําตั้งแต่เริ่มเวียดนามครั้งแรกที่มาลงเมืองไทยเราจะทําที่สวนเกษตรวิทยาลัยเกษตรกรรมสุพรรณบุรีโอก็ทำาุหลังมานานแล้วทำมานานนักกอายุส4ย่างสิบห้าจนตอนนี้47แล้วค่ะตอนนี้นะคูครอยู่กันเนี้ยกับสวนเกษตรตลอดเลย ครับตลอดเลยครับนะฝรั่งเรามีอยู่อยู่สองสองแปลงนะข้ด้านหลังอยู่ตรงน้นเป็นฝรั่งที่กาลังจะเก็บแล้วนะกำลังเก็บผลแล้วฝรั่งที่เห็นนี้เออเจ็ดเดือนเจ็ดเดือนค่ะเจ็ดเดือนเนาะครับเราใช้สมแดงหรือยังใช้ค่ะใช้แล้วใช้สมแดงแล้วเปรียบเทียบดูว่าเท่าที่ใช้ฮอร์โมนต่างๆมาสมแดงนี่เร่งดอกแล้วก็แตกตายอดเก่งจากฝรั่งตอนนี้นะคะฝรั่งไม่มีขายช่วงนี้ขาดตลาดตลาดไทยยังไม่ค่อยมีส่งแต่ของเรามีทั้งครับ แล้วเรามาส่วนที่นะต้นใหญ่แล้วนะครับที่กาลังจะเก็บเนาะพี่แดงเนาะครับทีนี้เราเข้าเข้าเนื้อเรื่องเลยนะว่าพี่แดงเนี่ยใช้สมแดงกับส่วนนี้แล้วได้ผลผลิตยังไงก่อนใช้และหลังใช้ครับพี่แดงสวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับเอาพี่แดงเล่าให้ฟังนิดนึงครับนะที่เห็นนี่นะครับก็คือกำลังจะเก็บกำลังจะเก็บครับคือได้หนึ่งเดือนได้หนึ่งเดือนรุปนะคะเนี่ยนะอ๋อถ้าเกิดว่าตัดต่อยอดตรงโน้นมานะก็คือพี่แดงเปิดเลยนะใช่เลยแทมแทมแทมดูนะฮะ ออันนี้ฝรั่งพันกิมจูนะครับ<ช><ช>ที่ย้ายสมแดงสางคร<ช>ั้งค่ะกล้องๆเขาเจ็บมาใกล้ๆหน่อยเลยไหมครับดูดูผิวหน่อยที่เห็นเนี่ยก็คือมีฝรั่งทางนั้นเลยใช่ไหมครับใช่ค่ะฝรั่งทางนั้นเลยครับเมื่อเมื่อสักครู่นี้นะที่เราดูแปลงเล็กกันนะครับก็คือ,อลูกนั้นนะครประมาณกเกือบเกือบสองอาทิตย์นะ<ช>ถ้าเกิดโตมาได้อีกหนึ่งเดือนก็จะมาเท่านี้ค่ะแล้วอันนี้ใกล้เก็บยังพี่แดงใกล้เลยค่ะใกล้แล้วนะก็คือวันนี้ก็จะเก็บด้ววยันรางวัลเก็บได้แล้ว ครับรุ๋นฝรั่งต้องหน่อยตั้อ่อนต้้งหน่อยก็โอเคความหวานจะเพิ่มขึ้นใช่ไหมใช่อ๋อครับเดี๋ยวมาถามพี่